ผลการปฏิบัติงานบรรณารักษ์ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน 1.1 ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง ตั้งอยู่เลขที่ 237 หมู่ 10 บ้านโสกขุ่น ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีบุคลากร นางสาว Yuwaret saengngam เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง มีบริการมุมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เช่น มุมคิดโซน มุมรีแลกซ์โซน มุมคอฟฟี่บาร์ มุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการลงทะเบียนหนังสือ และผู้รับบริการผ่านระบบเชื่อมโยง LRLS และระบบ PLS 5 จำนวนผู้รับบริการเฉลี่ยต่อเดือน 30 คน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง และ LINE OA และได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 1.2 แผนปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชน มีการศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผน การจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา มีการจัดทำแผนโดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีเนื้อหาถูกต้อง ครบถ้วน ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 2.1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชน มีแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ภายในห้องสมุด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ภายในห้องสมุดไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อเดือน เป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยต่อ 10 คนต่อครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปร้อยละ 80 มีการสรุปผลการจัดกิจกรรมประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ 2.2 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ และร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น 1. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 2. บ้านหนังสือชุมชน 3. กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่เชิงรุก โดยการไปจัดที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และองค์การบริหารส่วนตำบล 4. กศน.ตำบล มีการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างน้อย 1 ครั้งต่อเดือน มีเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า 20 คนต่อครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปร้อยละ 80 มีการสรุปผลการจัดกิจกรรมประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ 2.3 กิจกรรมการพัฒนาห้องสมุดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space บรรณารักษ์มีการจัดบรรยากาศในห้องสมุดให้โล่งกว้าง มีมุมบริการต่างๆที่เป็นสัดส่วน ดูทันสมัย สดใส น่าเข้าใช้บริการ และเหมาะกับการเรียนรู้ โดยผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ต่อการให้บริการของบรรณารักษ์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งออนไลน์และออฟไลน์ บรรณารักษ์มีการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือจากหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อเดือน ตัวชี้วัดที่ 2.4 การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน มีการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนสื่อในบ้านหนังสือชุมชนไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อเดือน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อเดือน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจระดับมากขึ้นไปร้อยละ 80 มีการสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ 2.5 การดำเนินงานโครงการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีแผนการดำเนินงานโครงการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีการประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมโครงการอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 2 ครั้งต่อเดือน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจ มีการสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ 2.6 การดำเนินงานแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา มีแผนการดำเนินงานแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา มีการสำรวจและจัดทำเนียบสื่อแหล่งเรียนรู้อย่างน้อย 1 ครั้งต่อเดือน พร้อมทั้งเผยแพร่สู่สาธารณชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา ร่วมกับกศน.ตำบลอย่างน้อย 1 แห่งต่อเดือน ตัวชี้วัดที่ 3 การปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย บรรณารักษ์ได้เข้าร่วมประชุมในหน่วยงาน สถานศึกษา ตามที่ได้รับมอบหมาย การเป็นคณะทำงานตามโครงการ ตามที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้ง การร่วมดำเนินการ หรือร่วมกิจกรรม การให้บริการกับหน่วยงาน และสถานศึกษา สำนักงานกศน.การร่วมดำเนินการหรือร่วมกิจกรรม การให้บริการกับหน่วยงานเครือข่าย การปฏิบัติงานอื่นที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ด้วยความเสียสละและตั้งใจยิ่ง ตัวชี้วัดที่ 4 คุณภาพของผลงาน ร้อยละความพึงพอใจของกิจกรรมทั้งหมดในปีงบประมาณ ความเร็วและตรงต่อเวลา การจัดลำดับความสำคัญและเร่งด่วนของงาน การดำเนินงานเป็นไปตามแผนปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานตามคำสั่ง ตามกำหนดเวลา การนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความถูกต้อง สะดวก รวดเร็ว การให้บริการแก่ผู้เกี่ยวข้องด้วยความรวดเร็ว ทันสมัย เหมาะกับความต้องการใช้งานหรือใช้ข้อมูล การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานเท่าที่จำเป็น การบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน การนำวัสดุที่เหลือใช้หรือใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ Reuse หรือปรับปรุงเล็กน้อยให้สามารถนำมาใช้งานใหม่ได้ การเสนอความต้องการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน โดยพิจารณาตามความจำเป็นและเหมาะสม การใช้สาธารณูปโภคต่างๆ ตามความจำเป็นและเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 5 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 5.1 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนา มีข้อมูลการปฏิบัติงาน มีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ จัดหมวดหมู่สำหรับการสรุปผลการปฏิบัติงาน มีการสรุปผลการปฏิบัติงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา มีข้อเสนอแนะ และแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 5.2 ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นและสำเร็จ มีการสรุปผลการปฏิบัติงานดังกล่าว มีการเผยแพร่สู่สาธารณชน อาทิเช่น เพจ Facebook ห้องสมุดประชาชน LINE OA ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่ง